สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวพ่อของซีก็จะพามาเที่ยวครับ น้ำตกชันตะเถรนะครับ อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ดูครับท่านผู้ชมครับในส่วนของต้นไม้นะครับโอ้โหสูงใหญ่มากมายเลยนะครับ ดูนะครับ สวยงามมากครับดูกิ่งไม้ครับโอ้โหนะครับ ดูนะครับ โอ้โห สวยมากครับก็เกือบ10 ปีแล้วครับที่คุณพ่อของซีไม่ได้มาเนาะก็ รู้สึกตื่นเต้นพอสมควรนะครับป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของด้านในครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ดูครับอาซีกับคุณแม่นะครับ เขาเดินนำหน้าไปแล้วนะครับนู่นนะครับ ดูครับ คือทางลงอาจจะ ลาดชันนิดหน่อยครับ45 องศานะครับ ล้อมรอบด้วยต้นไม้นะครับท่านผู้ชมครับดูครับ ร่มรื่นนะครับ โอ้โหดูก็ มีคนมาเที่ยวกันนะครับ ถือว่ามากพอสมควรนะครับ ส่วนของทางลงนะครับต้องระมัดระวังนะครับเพราะมันลาดชันนะครับ ดูอาซีเขาเดินนำหน้าไปก่อนเลยนะครับ โหดูครับตรงนี้ก็จะเป็นเหวเนาะ เหวก็ระมัดระวังนะครับ เหวก็ลึกนะครับ ลึกพอสมควรนะครับ โห ลึกมากๆเลยครับเหวครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะถึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูว่า น้ำตกชันตะเถรเนี่ย มีน้ำหรือเปล่านะครับ ดูนะครับ โอเค เรา เดินเข้ามาใกล้นะครับ เรารู้สึกได้ว่า เริ่มมีความชื้นแล้วนะครับ ตอนนี้ นะครับ เริ่มมีความชื้นแล้ว ดูครับท่านผู้ชมครับต้นไม้ตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ โอ้โหดูมีแต่กิ่งอ่ะ ไม่มีใบเลยนะครับ โอ้โห โอ้โหร่วงหมดแล้วครับใบครับ สวยครับ โอเค มีแต่กิ่งเนาะ ป่ะ ก็คุณพ่อของซีก็ไม่แน่ใจว่ามันคือต้นอะไรเนี่ย นะครับ สวยครับสวยงามมากครับ ร่มรื่นนะครับ สดชื่นดีนะครับ ขาลงเนี่ยถือว่า ลงเร็วมากๆเลยนะครับ แต่ส่วนขาขึ้นเนี่ย <laughs> คงจะเหนื่อย พอสมควรนะครับ ดูนะครับ มีเถาวัลย์ด้วยครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว สวยมากเลยโอ้โหดูครับท่านผู้ชมครับดูเถาวัลย์นะครับ เถาวัลย์ สวยมากเลยนะครับ ไป เดินกันต่อ อีกนิดเดียวจะถึงแล้วนะครับน้ำตกชันตะเถร นะครับ เราก็มาถึง น้ำตกกันนะครับ โอเคอันนี้จะเป็นในส่วนของป้ายนะครับ นะครับ โอเคทางไปน้ำตกนะครับ นะครับ ป่ะ โขดหินนะครับเยอะเลย นะครับโขดหิน มาดูอาซีนะครับแล้วก็คุณแม่ของน้องซีครับ เดินขึ้นไปแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ดูนะครับ น้ำน้อยมากครับท่านผู้ชมครับ โหโขดหินนะครับต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ เราเห็นผีเสื้อด้วยนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โห ผีเสื้อสวยงามมากเลยนะครับ
มาเดินที่นี่นะ มานี่เดินที่นี่
อ่ะปะเดี๋ยวเรา เดินชมวิวสวยๆกันต่อนะครับ
เออ
ดูครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือ น้ำตกชันตะเถรชั้นที่หนึ่งนะครับ เฮ้ยแม่มันชั้นที่หนึ่งใช่ไหม คงจะอยู่กับชั้นที่หนึ่งว่าเราเนี่ย
สามชั้น
ฮะ
เขาบอกว่ามีสาม
<laughs> คงจะชั้นเดียวก็พอแล้วมั้ง ฮะ นะครับ
อุ้ย
เป็นไงลูก
ใจเย็นลูก
ดูสิ
เรามาผจญภัยกัน
ระวังนะลูกนะโขดหินนะลูกนะ
ทางโน้น
โอเคระวังโขดหินลูก ระวังนะ
แมงอะไร
ป่ะเดี๋ยวเดินรอบๆไปตรงนู้น โอเคเดินรอบไป
เอาเหยียบป้ารถ
นี่คือชั้นที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
อย่าเพิ่งซี
เหลืออีกกี่ชั้นนะแม่นะ ห้ามมีกี่ชั้น สองชั้นใช่ไหม
ขึ้นมาไม่เหมาะกับใครแล้ว
<laughs> เราเลาะไปทางนู้นลูกเราเลาะไปทางนู้นระวังระวังระวัง คือท้าทายสำหรับเด็กนะครับ มาเดี๋ยวคุณพ่อของน้องซีครับเดี๋ยวจะพา ขึ้นไปชมในส่วนของ ด้านบนนะครับว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนของด้านบนนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับส่วนของด้านบนนะครับ โอ้โห สวยงามมากเลย ฮัลโหล <laughs> เดินนะซีอยู่ด้านล่าง
ไปได้ยังไงเนี่ย
เหนื่อยไหมลูก
ข้างบนมี
ฮะ มีอยู่แม่ยังมีอยู่ ไม่ต้องขึ้นไปลูกอันตรายลูกอันตรายลูก
ก็ลงมานี่เถอะ
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนลูก ไปเดี๋ยวคุณพ่อของน้องซีก็จะพาขึ้นไปดูอีกนิดนึงนะครับ นะครับ เดี๋ยวนิดนึงลูก อีกนิดเดี๋ยวพ่อมาลูกเดี๋ยวพ่อมาลูก นะครับ ป่ะเดี๋ยวเราเดินชมกันอีกสักนิดนึงนะครับว่าในส่วนของด้านบนครับมันมีอะไรบ้างนะครับ ว้าวมีมอสด้วยนะครับ ขึ้นมาต้อง ในส่วนของร่างกายก็ต้องพร้อมด้วยนะครับ นะครับดูนะครับโห โขดหินนะครับสวยงามมากเลยครับ ก็คือมันรังสรรค์มาสร้างมาจาก ธรรมชาตินะครับ เห็นลูกมะเดื่อด้วยครับท่านผู้ชมครับ ลูกมะเดื่อนะครับ ลูกมะเดื่อหรือต้นมะเดื่อนะครับโอ้โห ออกลูกเยอะเลยนะครับ จะเริ่มห่อไปนะครับ ลองขึ้นไปดูสักนิดได้ไหมเนี่ย โอ้ยมันคืออะไรครับท่านผู้ชม รากไม้นะครับรากไม้ โขดหินนะครับเยอะเลยครับ สวยงามมากครับ โอเคครับหลังจากที่เรานะครับพาซีกับคุณแม่ของน้องซีกับขึ้นไปดูน้ำตกชันตาเถรนะครับ 2-3 ชั้นนะครับในส่วนของด้านบนครับแล้วก็ลงมาแล้วนะครับตอนนี้ ก็ถือว่าสวยนะครับสวยงามมากครับ น้ำนะครับก็โอเคไม่ค่อยมีนะครับ แต่ในส่วนของบรรยากาศครับก็ถือว่า สดชื่นมากๆเลยครับ ส่วนขาลงนี่ง่ายไหมแม่
ง่ายมาก
ง่ายมากนะครับ ขาขึ้นนะครับ ก็ง่ายพอสมควรนะครับ ทางลาดชันประมาณ 45 องศานะครับ ป่ะเดี๋ยวเราดูสิว่า น้องอาซีเขาจะเมื่อยหรือเปล่า
ยังไม่
ไม่ต้องวิ่งลูกไม่ต้องวิ่งลูกอีกโอ้โหอีกยาวไกลลูก ดูครับท่านผู้ชมครับดูทางขึ้นนะครับโอ้โห เฉียง45 องศานะครับโอ้โหถือว่า ลาดชันพอสมควรนะครับ โอ้โห ดูนะครับเอา อาซีทำอะไรกันลูก ฮะลูก ไหนคืออะไรลูก
คือดอกไม้ป่า
มันคือดอกไม้ป่าใช่ไหมลูกไหน
ดอกอะไรก็ไม่รู้
ให้คุณพ่อดูกันหน่อยลูก อ๋อสวยงามแม่ <laughs> เป็นไงบ้างลูก เหนื่อยไหม ชิวๆใช่ไหมลูก ดูครับท่านผู้ชมครับอาชีพก็บอกชิวๆเลยครับ โอ้โห สุดยอดมากครับทางขึ้น เขาเลยลูก ฮะ
พ่อปล่อยแม่ไว้ รีบวิ่งแล้ว ไปก็จะชนะ เพราะเราเพื่อนชนะ
อ่ะ โอ้โห ทาง Amazing ไหมลูก
Amazing มากเลยค่ะ
โอ้โห Amazing มากครับ ระวังล้มนะครับ ดูเสียงภาคของพ่อของซีครับ ก็รู้แล้วครับว่า มันสุดยอดขนาดไหนครับ โอ้ย เหนื่อย โหดูครับท่านผู้ชมครับมีในส่วนของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ คอยดูแลนะครับเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เจ้าหน้าที่ของเรานะครับ ที่น้ำตกชันตะเถรนะครับ ดูน้องซีครับ สุดยอดมากครับวันนี้ถือว่าเก่งมากเลยครับ เดินขึ้นเดินลงด้วยตัวเองครับ ไม่เหนื่อยเลย อ่ะ ถามความรู้สึกหน่อยเป็นยังไงบ้าง
เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อย
น้องซีบอกว่าเหนื่อยมากเลยนี่ลูกอีกนิดนึงเราก็ถึงจุดหมายปลายทางแล้วลูกเห็นไหม โอ้โห คุณพ่อน้องซีก็ เสียงแหบหอบ หอบแหบ มากๆเลยนะครับ อีกนิดเดียวนะครับอีก10 เมตรนะครับเราก็ถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ แม่ ดูครับ ดูหน้าคุณแม่ เฮ้ย ใครจะถึงเส้นชัยก่อนกัน เฮ้ยอย่าวิ่งลูกอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง โอ้โห อ่ะพอ stop stop โอเคโอเค very good โอเคเยี่ยมมาก อ่ะเดี๋ยวก็ลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อุ้มหนู
อ่ะเดี๋ยว
อุ้มหนูหน่อย
อ่ะ โอเคอีกนิดเดียวลูกมา ส่วนของน้ำตกชันตาเถรครับของเราก็มีร้านค้าด้วยนะครับ โอ้โห หอบเลยวันนี้ นะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ให้น้องสิครับ มาซื้อน้ำดื่มสักหน่อยเนาะป้า เหนื่อยมากเลย โอเค โอเคเอาอะไรบ้างเอาอะไรบ้าง โอเคครับก็สำหรับวันนี้ครับคุณพ่อของน้องซีก็ พาซีนะครับแล้วก็คุณแม่ของน้องซีครับมาเที่ยวที่ น้ำตกชันตะเถรนะครับที่ชลบุรีนะครับก็ สนุกท้าทายแล้วก็ <laughs> มีความตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับนะครับ อาซีมา เราจะกลับบ้านกันแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้อะไร <laughs> วันนี้ก่อนมาทางนี้มาทางนี้เลย ไหนอะไรลูกอะไรลูกโอเคสำหรับคลิปนี้
ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอเคนะครับโอเคโอเคอ่ะไปขึ้นรถไปโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้คุณพ่อของซีก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ